สวัสดีค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ แต่มื้อนี้จะเว้าเรื่องละโครงการโคแสนล้าน09ของหมู่บ้านยายพินจ้ะ โครัฐบาลร่วมมือกับธ.ก.ส. ธ.ก.ส. เป็นผู้ปล่อยเงินกู้ให้เกษตรกรผู้สนใจจะเลี้ยงงัว จั่งบ้านยายพินนี่ หมู่บ้านยายพินนี่ ในตำบลยายพินนี่จะได้อยู่สามหมู่บ้าน ก็คือบ้านท่าลาด บ้านวังชัย แล้วก็บ้านนางาม เพิ่นว่าให้หมู่บ้านละ 20 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 50,000 บาทจ้ะ 50,000 นี่จะได้สองโตพี่น้อง แล้วแต่จะเลือกเอาว่าจะเอาพันธุ์หยังก็กรอกลง ก็คือไทยพื้นเมือง บราห์มัน หรือชาโลเล่ แม่พันธุ์สามสายพันธุ์นี่ล่ะ ผู้ใดต้องการจะเลี้ยงงัวหยังก็กรอกเอา ลงชื่อเอาพี่น้อง เงื่อนไขก็คือต้องเป็นสมาชิกเงินล้าน กองทุนอิหยังก็ได้หมดนั่นล่ะ ภายในหมู่บ้านนั่นล่ะ ก็ให้ประธานหรือคณะกรรมการกองทุนเงินล้าน ธ.ก.ส. เป็นพยานสองคนในการเซ็นเอกสารเงินกู้ของเฮาพี่น้อง จั่งยายพินนี่ก็ไปลงแล้ว ชวนหมู่ชวนพวกไปนำ ผู้ใดได้ยินซอแซว่าผู้ใดสนใจสิเลี้ยงงัวนี่ ยายพินชวนโลดเด้ ผู้ลางคนก็ว่าอยากเลี้ยงอยู่ แต่ว่าบ่มีเงินนั่นล่ะ ยายพินแฮ่งรีบชวนเลยพี่น้อง อยากมีหมู่มีพวกเนาะ โครงการดีๆ ที่รัฐบาลซ่อยเหลือเกษตรกร เฮาก็ต้องฟ้าวรีบคว้าเอาแม่นบ่จ้า ยายพินก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นมาให้ความรู้หลายๆ อย่างหั้นล่ะจ้า เพิ่นว่าต้องรับประกันท้อง คืองัวภายใน 50,000 บาทนี่ เฮาจะได้งัวมาสองตัว แม่พันธุ์สองตัวนี่ เพิ่นก็สิรับประกันการท้อง บ่แม่นหมันได้ ต้อง 3 เดือนขึ้นไป 6-7 เดือน เฮาก็สิได้งัวน้อยแล้วนั่นนะ โอกาสที่เฮาจะขาดทุนหรืองัวเฮาเป็นหมันนี่ก็บ่มี ถ้ามีเพิ่นก็รับประกันว่าแลกเปลี่ยนให้คืนให้นั่นนะจ้า เป็นการประกันชีวิตงัวของเฮานำ ปีแรกนี่ต้องเฮ็ดประกันนำนะจ้าว่าถ้าเป็นหมันหรือเสียชีวิตนี่ ต้องเอาคืนจ้ะ เพิ่นรับประกันคืน ที่แน่ๆ แม่พันธุ์ของเฮานี่ก็ผ่านการฆ่าพยาธิ การต่างๆ ให้ยาให้หยัง ให้วัคซีนครบตามโครงการเพิ่นนั่นล่ะเนาะพี่น้อง ปศุสัตว์เพิ่นรับรองแล้วนะ เฮาก็จะได้แม่โคพันธุ์ดีสองตัว พันธุ์ใดก็แล้วแต่เฮาที่ลงไว้นั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ พี่น้องถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามไอ้ผู้นำบ้านใกล้บ้านเฮานะเนาะ ชุมชนเฮานะเนาะพี่น้อง ไอ้ 2 ปีแรกนี่ปลอดดอกเบี้ยจ้ะ เงินกู้ปลอดดอกเบี้ย แล้วก็ปีที่ 2 เฮาจะได้เสียอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท เพิ่นว่าดอกเบี้ย ปีที่ 3 นี่ก็ดอกเบี้ย 4 บาท 50 ค่ะ หันบ่มี เฮาบ่มีทุนของเจ้าของก็สนใจอยู่เด้เนาะ พี่น้องสนใจหามาเลี้ยงค่ะ นี่มันเป็นโครงการดีๆ ที่รัฐบาลซอยเกษตรกร เทิงผู้เลี้ยง เทิงผู้อยากเลี้ยงนะเนาะ ผู้เลี้ยงก็แบบใดจั่งว่าซอยผู้เลี้ยงงัว สมมุติว่ายายพินจั่งซี้อยากขายเข้าโครงการเพิ่นก็มีบาร์โค้ด คิวอาร์โค้ด ติดต่อไปว่า สมมุติว่ายายพินพาเลาะอยากขายงัวเท่านั้นเท่านี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้จั่งซี้นะ เฮาก็สามารถติดต่อขายให้เพิ่นได้นะนะจ้า ถ้าเฮาสนใจอยากเลี้ยงเฮาก็สอบถามคณะกรรมการในหมู่บ้านเฮานั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อโครงการดีๆมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังค่ะหันได้ยินพ่อมีแมวเฮาก็ไปถามผู้นำเฮาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้และนี่ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบคุญขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ